ก็ต้องขอสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำโทรศัพท์มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในเรทราคาไม่เกิน 7,000 บาท ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2018 นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่มีความน่าสนใจกันบ้าง รุ่นแรกนะครับก็คือ Xiaomi Redmi Note 5 มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.99 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 636 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 509 RAM 3 GB และ 4 GB ROM 32 GB และ 64 GB รองรับ Micro SD Card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยกล้องตัวแรกจะมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f1.9 และกล้องตัวที่ 2 จะมีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f2.0 มาพร้อม LED flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มาพร้อมโหมด Beauty เวอร์ชัน4.0 รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ มีฟีเจอร์ปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 8.1 Oreo และถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน9.5 นะครับ ในส่วนราคานะครับ รุ่น RAM 3 GB ROM 32 GB ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาท และรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,990 บาทครับ Asus zenfone max pro M1 มาพร้อมหน้าจอขนาด 5.99 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 636 GPU จะเป็น Adreno 509 RAM 3 GB 4 GB และ 6 GB ROM 32 GB และ 64 GB รองรับ Micro SD Card สูงสุด 2 TB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับ โดยรุ่นที่มีแรมขนาด 3 GB กล้องหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลบวกกับ 5 ล้านพิกเซล และรุ่นที่มีแรมขนาด 4 GB และ 6 GB กล้องหลังจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลบวกกับ 5 ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องหน้านะครับ รุ่นที่มีแรมขนาด 3 GB กล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และรุ่นที่มีแรมขนาด 4 GB และ 6 GB กล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ มีระบบปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 8.1 Oreo ในส่วนราคานะครับ รุ่นที่มีแรมขนาด 3 GB ROM 32 GB ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาท รุ่นที่มีแรมขนาด 4 GB ROM 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 6,990 บาท และรุ่นที่มีแรมขนาด 6 GB ROM 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 7,990 บาทครับ Xiaomi Redmi 5 plus มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 5.99 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Qualcomm Snapdragon 625 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Adreno 506 RAM 4 GB ROM 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f2.2 มาพร้อม LED flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล มาพร้อมโหมด Beauty เวอร์ชัน3.0 รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.1.2 Nougat และถูกครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน9.5 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 5,990 บาทครับ Huawei Y9 ปี 2018 มาพร้อมหน้าจอ Full View Display ขนาด 5.93 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD Plus CPU ที่ใช้จะเป็น Kirin 659 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Mali T830 MP2 RAM 3 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังจะเป็นกล้องคู่นะครับโดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล มาพร้อม LED flash กล้องหน้าก็จะเป็นกล้องคู่นะครับโดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,000 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 8.0 Oreo และถูกครอบทับด้วย EMUI เวอร์ชัน8.0 ราคาจะอยู่ที่ 6,990 บาทครับ Oppo A83 ปี 2018 มาพร้อมหน้าจอขนาด 5.7 นิ้ว อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P23 GPU จะเป็น Mali G71 RAM 4 GB ROM 64 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.2 มาพร้อม LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมโหมด AI Beauty รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,180 มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 7.1 Nougat และถูกครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน 3.2 ราคาจะอยู่ที่ 6,990 บาทครับ Vivo Y81 มาพร้อมหน้าจอแบบ IPS LCD ขนาด 6.22 นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ HD+ CPU ที่ใช้จะเป็น MediaTek Helio P22 แบบ Octa Core RAM 3 GB ROM 32 GB รองรับ Micro SD card สูงสุด 256 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.2 มาพร้อม LED Flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล มีขนาดรูรับแสงกว้างสูงสุดอยู่ที่ f 2.2 มาพร้อมเทคโนโลยี AI Face Beauty มีฟีเจอร์ปลดล็อกตัวเครื่องด้วยใบหน้า รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิม แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 3,260 มิลลิแอมป์ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 8.1 Oreo และถูกครอบทับด้วย Funtouch OS เวอร์ชัน 4.0 ราคาจะอยู่ที่ 6,999 บาทครับ โดยมือถือที่ผมได้แนะนำไปก็จะเป็นมือถือที่น่าซื้อ และน่าใช้ในเรทราคาไม่เกิน 7,000 บาทในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2018 นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องไหนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ